ครับสวัสดีคณะครูทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสน.ราชภูมิสมสมัยกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มีไอเดียดีๆ มานำเสนอให้กับพี่น้องเพื่อนครู เพื่ออะไรครับ เพื่อให้คุณครูได้นำไอเดียตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับกระบวนการเรียนการสอนในชั้นเรียนของเรา ในวันนี้นะครับขออนุญาตนำเสนอไอเดียในเรื่องของการประยุกต์ใช้ ChatGPT กับการออกแบบการศึกษาฐานสมรรถนะ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับครูครับคำว่าการศึกษาฐานสมรรถนะนั้น คุณครูได้ยินคำนี้มาพอสมควรแล้วนะครับ และคำถามคือฐานสมรรถนะคืออะไรนะครับ จากที่ผมไปอ่านหนังสือสอบถามผู้รู้หรือว่าไปเข้ารับการอบรมต่างๆเนี่ยผมก็สรุปนะครับในความเข้าใจของผมเนาะว่าคำว่าสมรรถนะเนี่ยก็คือความสามารถในการใช้ความรู้ทักษะที่มี ไปใช้ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งตรงเนี้ยผมพยายามสื่อสารกับพี่น้องเพื่อนครูหลายๆโรงเรียนนะครับ คุณครูสามารถลองไปดูสิ่งที่ผมสื่อสารในประเด็นคำว่าฐานสมรรถนะได้จากช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปไว้พอสมควรนะครับ ฝากคุณครูได้เข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วว่าการออกแบบการศึกษาฐานสมรรถนะควรจะเป็นลักษณะไหนนะครับ อันนี้ฝากเพื่อนครูได้ไปติดตามนะครับ ตรงนี้ แต่วันนี้ผมจะขออนุญาตพาคุณครูคิดต่อว่าเฮ้ยถ้าสมมุติถ้าเราจะทำเรื่องของการออกแบบการศึกษาฐานสมรรถนะเนี่ยเราจะสามารถขอไอเดียจาก ChatGPT ได้อย่างไรบ้าง ขีดเส้นใต้2เส้นนะครับครูครับ เป็นการขอไอเดียเท่านั้น บางไอเดียคุณครูสามารถเอามาปรับใช้กับโรงเรียนเราได้ บางไอเดียอาจจะไม่สอดคล้องกับโรงเรียนเรา เราก็ผ่านไปนะครับ วันนี้เราลองมาดูก่อนนะครับครูครับ เท่าที่ผมศึกษานะครับครูครับ สมัยก่อนเนาะเราจะรู้จักคำว่า OLE กัน OLE ก็คือ O คือ Objective L คือ Learning E คือ Evaluation นะครับ ครูรู้ที่ผมรู้จักกันนะครับ ก็ได้กรุณาอธิบายเพิ่มว่าเดี๋ยวนี้เขาขอเปลี่ยนแล้วไม่ใช้ OLE แล้ว เขาใช้คำว่า CIA ครับครูครับ C ย่อมาจาก Curriculum หรือตัวหลักสูตรนั่นเอง I ก็คือ Instruction คือมันมีความหมายมากกว่าการเรียนการสอน อาจจะเริ่มตั้งแต่การออกแบบการสอนเนาะการทำสื่ออะไรต่างๆ เป็นกระบวนการที่ครอบคลุมกว่า และอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการ assessment คือจะปรับจาก evaluation เป็น assessment ก็คือดูว่าที่มาของคะแนนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น learning outcome หรือว่า learning process อะไรต่างๆ เข้ามา ซึ่งตรงนี้ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับ จะขอใช้คำว่า CIA ซึ่งโมเดลตรงนี้ครับ CIA เนี่ยเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการออกแบบ การศึกษาฐานสมรรถนะได้ โดยใช้ ChatGPT นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเสนอไอเดียแบบง่ายๆ แบบบ้านๆเลย ซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นนำบางไอเดียครูเอาไปปรับใช้ได้ บางไอเดียถ้าไม่เหมาะสมเราก็ต้องผ่านนะครับ เช่นเดิมครับครูครับก่อนอื่นคุณครูก็เข้าไปที่ ChatGPT ก่อนนะครับ ChatGPT ก่อนเลย ก็เหมือนเดิมครับ เข้าที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า ChatGPT นะครับ ขึ้นมาแรกอันแรกเลยนะครับครูก็เลือกอันแรกนะครับ พอเลือกเข้ามาเสร็จก็กด Try Chat นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้ทำ prompt ไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูลองมาเรียนรู้วิธีการคิด prompt แบบให้มันสอดคล้องกับโมเดลของคำว่า CIA กันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยว prompt นี้ผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวคุณครูก็สามารถเข้าไป Copy แล้วลองเรียนรู้ดูว่าถ้าเราพิมพ์ prompt ภาษาไทยแบบนี้ผลมันจะเป็นอย่างไร ถ้าเราพิมพ์ prompt ภาษาอังกฤษแบบนี้ผลมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง prompt ตรงนี้ผมก็แบ่งเป็น 3 ขั้นตอนตามโมเดลที่นำเสนอตะกี้ อันแรกคือ curriculum นะครับ ก็ลองยกตัวอย่างสัก4 prompt นะครับ อันที่ 2 คือ instruction ก็ยกตัวอย่างอีกสัก3 prompt นะครับ และอันสุดท้ายคือ assessment ก็ยกตัวอย่างอีกสัก4 prompt นะครับ ซึ่งแต่ละ prompt เนี่ยคุณครูลองดูเป็นไอเดียว่า ChatGPT นั้นได้นำเสนอไอเดียอย่างไรบ้าง ครูอาจจะคิดได้มากกว่าผมก็ได้นะครับ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์ต่อให้หน่อยนึงว่า เราคิด prompt แบบนี้ผลมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอันแรกกันก่อนนะครับ ที่วงแรกคือเรื่องของ curriculum ผมขออนุญาตไป prompt ที่ 2 นะครับ 1.2 เราลองมาดูทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษกันนะครับก็คลุมดำนะครับ Ctrl C แล้วเราก็ไปเปิดที่ New Chat นะครับ New Chat ก่อน เราลองมาดูซิว่าถ้าเป็น prompt ภาษาไทย ผมถามว่าสมรรถนะพื้นฐานที่จำเป็นกับการดำรงชีวิตในศตวรรษ 21 ของนักเรียนชั้นประถมมีอะไรบ้าง เป็นตัวอย่างนะครับ คุณครูอาจจะปรับเป็นนักเรียนชั้นมัธยม หรือว่าอนุบาลก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วกด Enter เราลองดูไอเดียที่ ChatGPT นำเสนอเรานะครับครูนะครับขึ้นมาแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ตรงนี้ ขีดเส้นใต้2เส้นนะครับครู เป็นไอเดียเท่านั้น ChatGPT บอกว่าศตวรรษที่ 21 เนี่ย นักเรียนประถมควรมีสมรรถนะพื้นฐาน เพื่อการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืน เช่น ในเรื่องของการสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะการพูดการเขียนการฟัง การคิดเชิงวิพากษ์และการแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม ถ้าเขาหยุดอย่างนี้คุณครูคลิกตัวนี้ต่อนะครับ continue นะครับ การคิดเป็นระบบ นี่นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ ChatGPT ได้นำเสนอ ซึ่งบางสมรรถนะสอดคล้องกับร่างหลักสูตรที่เรากำลังทำกันอยู่นะครับ อย่างเช่นการทำงานเป็นทีมตรงนี้ นะครับเนาะซึ่งในระหว่างที่เขาหาข้อมูลให้เรา ชื่อหัวข้อตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็แนะนำแล้วว่าครูสามารถเปลี่ยนชื่อหัวข้อได้นะครับ ตรงนี้เพื่อให้เราเข้าใจว่าตอนนี้เรากำลังแชทในเรื่องอะไรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ChatGPT นำเสนอเป็นภาษาไทยให้เรา แล้วถ้า prompt เป็นภาษาอังกฤษล่ะครับครูครับ prompt เป็นภาษาอังกฤษลองดูซิว่า ChatGPT ได้นำเสนอไอเดียเกี่ยวกับสมรรถนะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 อย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับขึ้นถ้าเป็นภาษาไทย ความเร็วก็ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนั้นความเร็วจะค่อนข้างไวมากนะครับ มาดูครับครูครับเขานำเสนออะไรบ้าง การสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ การทำงานเป็นทีม การคิดเชิงระบบ Lifelong Learning นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวนะครับ Responsibility แล้วก็ภาวะผู้นำ เห็นไหมครับครูครับ อันนี้คือบางอย่างสอดคล้องกับร่างหลักสูตรของเราทั้ง 6 ด้านนะครับ อันนี้คือ ตัวอย่างแรก นะครับ เกี่ยวกับหลักสูตร ซึ่งผมก็ยกตัวอย่างนะครู อย่างเช่นให้ช่วยออกแบบโครงสร้างหลักสูตรให้หน่อย แล้วจากโครงสร้างหลักสูตรที่ออกแบบเนี่ยมีข้อควรระมัดระวังอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรบกวนคุณครูลอง Copy แล้วลองไปใส่ใน ChatGPT ของครูแล้วดูความ แตกต่างความเหมือนระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษกันนะครับ พอมาวงที่ 2 ครับครูครับ Instruction คือมากกว่าแค่การจัดการเรียนรู้เท่านั้น คือหมายถึงตั้งแต่การออกแบบเลยนะครับ เราลองดูตรงนี้สักนิดนึงครับ ตัวอย่างพร้อมนะครับ ผมก็บอกว่าให้ออกแบบหน่วยให้หน่อย ให้ช่วยเขียนแผนให้นิดนึง แล้วก็บอกแหล่งเรียนรู้ เรามาดู ตัวอย่างที่2นะครับ ช่วยเขียนแผนให้หน่อย เขียนแผนที่จะทำให้เด็กประถมนะเกิดสมรรถนะด้านความคิดสร้างสรรค์ และก็นวัตกรรมนะครับ ตรงนี้ เราลองมาดูซิว่า พอเราได้หลักสูตรในพร้อมวงแรกแล้ว พร้อมวง2เกี่ยวกับการเรียนการสอน เราบอกให้เขาช่วยเขียนแผนให้หน่อย เอาแค่1แผนและ60 นาที นะครับ ดูนะครับ ทาง ChatGPT ก็นำเสนอไอเดีย นะครับว่า 60 นาทีเนี่ย ถ้าจะให้เด็กเกิด สมรรถนะด้านความคิดสร้างสรรค์และ Innovation เนี่ย ควรจะมีประมาณไหนนะครับ ยืนยันครับครู ดูเพื่อเป็นไอเดียเอาไปประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนของเรานะครับเขาก็บอกว่า 5 นาทีแรกเนี่ยให้เรื่องของความสนใจก่อน นะครับ แล้ว 15 นาทีเนี่ยก็เป็นเรื่องของการแสดงเรื่อง ความคิดสร้างสรรค์นะครับ การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ใน 20 นาทีนะครับ ตรงนี้ ซึ่งในแต่ละหัวข้อเขาก็จะมี ขั้นตอนง่ายๆ ให้เรามองเห็นภาพว่า แต่ละหัวข้อเนี่ยเราไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างครับ แบ่งเวลาให้เราเสร็จสรรพเลย ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าคุณครูหลายคนก็อาจจะได้เห็นไอเดียเพื่อเอาไปใช้ในการเรียนการสอน นะครับครูครับ ChatGPT ก็จะปิดท้ายเลยว่า ครูผู้สอนนะสามารถปรับได้ตามความต้องการและบริบทของตัวเองนะครับ อันนี้แบบ prompt แบบเป็นภาษาไทย เราลองมาดู prompt แบบภาษาอังกฤษนะครับครูครับ ให้เขียนแผนหน่อยนะ 1 ชั่วโมงนะ 1 แผน หรือ 60 นาที เราลองดูความเร็ว ลองดูไอเดียของถ้าเป็นภาษาอังกฤษกัน Warm up 5 นาทีนะครับ กิจกรรมสำรวจความคิดสร้างสรรค์อีก 5 นาที เห็นไหมครับครูครับ ในแต่ละหัวข้อนั้นก็จะมีกำหนดเวลาแล้วก็กิจกรรมให้เรา มีการสะท้อนผลด้วยนะปิดท้าย 5 นาที ซึ่งถ้าครูสังเกตดีๆ บางส่วนบางหัวข้อทั้งไทยและอังกฤษก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ พอมาวงรอบที่2นะครับ ก็จะมีตัวอย่าง prompt อยู่ 3 prompt นะครับคุณครูอาจจะเอาตัวอย่างเนี้ยไปเล่นจริงๆนะครับ หรือไม่ก็คิด prompt เพิ่มขึ้นมา วงรอบที่ 3 ครับ Assessment ปรับจากเดิมคือ Evaluation โฟกัสไปที่ Assessment นะครับ ผมก็คิด prompt ออกมาอยู่ได้ประมาณ 4 prompt เราลองมาดูกันครับครูครับ ให้เขียน rubric นะครับ ผมเขียน prompt ว่าเฮ้ย ChatGPT ช่วยเขียน rubric เพื่อประเมินสมรรถนะ ความคิดสร้างสรรค์กับ Innovation ให้นิดนึง เรามาดูกันของนักเรียนชั้นประถม นะครับ นี่ครับ ChatGPT ก็นำเสนอนะว่า rubric เนี่ยของนักเรียนประถมควรจะมีดังนี้ 1 โจทย์การสร้างสรรค์ นะครับ มีอะไรบ้าง แผนการทดลองนี่ นะครับ ซึ่งตรงนี้คุณครูสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ กับการสร้าง rubric แต่อย่างที่ผมเน้นย้ำเสมอ กระบวนการสร้าง rubric ควรคิดร่วมกับนักเรียนนะครับ ควรคิดร่วมกับนักเรียน เพื่อให้เขามีเป้าหมายในการทำงานว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาต้องกลับบ้านไปเนี่ยไปซ้อมในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ และอีกอย่างนึงเป็นการฝึกในการสร้าง ความรู้ด้านการประเมินให้กับตัวนักเรียนด้วยว่าอนาคตเนี่ยถ้าเขาจะไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขามี concept เรื่องการประเมินมากน้อยขนาดไหนนะครับ ย้อนกลับมานะครับ มีเรื่องของแผนการทดลองการนำเสนอการตรวจสอบข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ถ้ามันยังไม่เสร็จคุณครูก็สามารถกด continue ต่อได้นะครับ การตรวจสอบและการประเมินนี่อันนี้คือ rubric ที่ทาง ChatGPT ได้นำเสนอเป็นภาษาไทย แต่ถ้าเราต้องการให้เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษล่ะ ประเด็นเดียวกันคือสร้าง rubric เพื่อ ประเมินเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ เราลองมาดูกันซิว่า ChatGPT นำเสนออย่างไรบ้าง นะครับเขาก็ขึ้นมาเลย ระดับ 4 นะครับ ระดับ 3 เป็นยังไง ระดับ 2 เป็นยังไง ระดับ 1 เป็นยังไงบ้างนะครับ ในแต่ละเกณฑ์ นะครับ นี่ขึ้นมา เยอะเลยครับครูครับ อันนี้คือ ประโยชน์นะครับ ของ ChatGPT ซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่นเกณฑ์อันแรกเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์นะครับ หรือกับไอเดียที่เกิดใหม่เนี่ยมี 4 ระดับ 1 2 3 4 นะครับ เกณฑ์อีกอันนึงคือนวัตกรรมและการประยุกต์ใช้นะครับก็ 1 2 3 4 เช่นกันนะครับ การมีส่วนร่วมนะครับ การ เนี่ยเขาคิดให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับครู ซึ่งตรงนี้ครูสามารถไปประยุกต์ใช้ ให้ตอบโจทย์กับ การออกแบบการศึกษาฐานสมรรถนะได้นะครับ ซึ่ง หากคุณครูทำเสร็จแล้วนะครับ เทคนิคก่อนที่ผมเคยบอกเนาะคุณครูก็สามารถจะแชร์ลิงก์ตรงนี้ครับครูครับ กดตรงนี้ครับ ครูก็สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ แล้วสามารถส่งไปให้เพื่อนครูได้นะครับ ผ่านช่องแชท หรือว่า กลุ่มไลน์อะไรก็ได้นะครับเนี่ยพอเรา Copy แชทตะกี้นะครับขึ้นมาหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งเพื่อนเราก็จะสามารถมองเห็นเลยว่า prompt แบบนี้คำตอบเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งคุณครูสามารถเอาเทคนิคในการ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้การพัฒนาภาษาอังกฤษ ภาษาไทยให้กับนักเรียนได้ นักเรียนเราจะตั้งคำถามแบบไหน เราถึงจะได้คำตอบแบบนี้ หรือถ้าครูมีคำตอบแบบนี้ นักเรียนจะตั้ง prompt อย่างไง นะครับ ภาษาอังกฤษก็อาจจะสอนในเรื่องของการอ่านจับใจความ พอ ChatGPT นำเสนอแบบนี้มาให้ เราจะอ่านแบบจับใจความยังไงนะครับ ตรงนี้ฝากไอเดียนะครับให้กับคุณครูทุกท่านว่า ChatGPT เนี่ยมันสามารถที่จะ นำเสนอในเรื่องของ การออกแบบการศึกษาฐานสมรรถนะได้นะครับ ส่วนรายละเอียดของ prompt นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วคุณครูสามารถลอง Copy แล้วลองไปเรียนรู้ในแต่ละอันได้ หรือถ้าคุณครูคิดเป็นจากผมมี 3.4 เนาะครูอาจจะคิดข้อ 5 ข้อ 6 ก็คอมเมนต์ต่อได้เพื่อเราจะได้ สร้างแหล่งเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับครูครับ ตอนนี้ ผมได้ทำห้องเรียน Google Classroom เนาะ ก็เรื่อง การสร้าง prompt นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ห้องเรียน Google Classroom ไว้ หากเพื่อนครูท่านไหนสนใจก็เข้ามาเรียนได้ เจตนาคือรวบรวม prompt ครับ รวบรวม prompt ที่คุณครูได้เอาไปใช้ แต่ผมแบ่งตามสถานะ เช่น ChatGPT สำหรับผู้บริหารควรมี prompt อะไรบ้าง ผลเป็นยังไง ChatGPT สำหรับครูผู้สอนควรเป็นยังไง ChatGPT สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองควรเป็นยังไงนะครับ ฝากคุณครูเข้าไปเรียนใน Google Classroom ได้ไม่มีปิดครับครูครับ ส่งงานก็เพียงแต่แค่ Copy Link นะครับ Copy Link ที่ผมบอกตรงนี้ครับ พอครูเขียน prompt เสร็จ พอครูเขียน prompt นี้เสร็จครูก็ Copy Link ตรงนี้ครับ Copy Link แบบนี้นะครับ ไปส่งใน Google Form ที่ผมได้ออกแบบไว้ แล้วผมก็ทำหน้าที่รวบรวมพร้อมกับตัวอย่างที่ ChatGPT นำเสนอให้นะครับ อันนั้นคือเจตนาของห้องเรียน Google Classroom นะครับ วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับครูครับว่าไอเดียของ CIA นั้น จะสามารถนำ ChatGPT ไปใช้ได้จริงในโรงเรียนของครูนะครับ ท้ายนี้ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ ที่ได้เสียสละเวลามาชมไอเดียง่ายๆ บ้านๆ ในสไตล์สน.รัชภูมิ ในหัวข้อเรื่องของการใช้ ChatGPT กับการออกแบบการศึกษาฐานสมรรถนะ ปิดท้ายครับ ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปในส่วนของไอเดียใหม่ๆ ไอเดียบ้านๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ